เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับผมวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับ มาเที่ยวที่ตลาดช่องจอมด้วยกันนะครับผม วันนี้นะครับวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม นี่นะครับที่ตลาดช่องจอมนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงฤดูของ ผักหวานป่า ผักดอกกระเจียว แล้วก็พวก ไข่มดแดงนะครับทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนนะครับ เดินมาชมบริเวณด้านในของตลาดแล้วนะครับผม บริเวณด้านในของตลาดนะครับ ก็จะมีของขายมากมายเลยนะครับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นที่นอนเป็นหมอนเป็นมุ้งเป็นสาดเป็นเสื่อมีทุกอย่างจริงๆนะครับ สากกระเบือยันเรือรบเลยนะครับ ทุกคน ก็อยากจะบอกแล้วก็อยากจะแนะนำพี่ๆเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่มาเที่ยวตลาดช่องจอมนะครับ ผมก็แนะนำให้มาช่วงเช้านะครับผม แล้วก็ ช่วงที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ถ้าเรามาช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้ามาช่วงเสาร์อาทิตย์ก็คือแม่ค้าเขาจะไม่ลดราคาให้เราเลยนะครับผม เพราะว่าคนเยอะเขาจะ ไม่ค่อยลดราคาให้เรา แต่ว่าถ้าเรามาช่วงที่เป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยมีคนอย่างวันปกติวันธรรมดาอย่างเงี้ยครับผม ก็คือ เวลาเราต่อรองสินค้าราคาอย่างเงี้ยแม่ค้าก็จะลดให้เราได้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นที่นอนนะครับ ทุกคน เป็นที่นอน เป็นเต็นท์ เป็นผ้าห่ม เป็น อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็นเสื่อเป็นสาดมีเกือบทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ตัวผมเองนะครับ จุดประสงค์ก็คือ มาซื้อกระเป๋าเดินทางนะครับ ทุกคน นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าโซนนาฬิกา โซนโซลาร์เซลล์ หรือแม้แต่กระเป๋าต่างๆนะครับ แฟชั่นต่างๆ ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ อยากจะบอกว่ามาช่องจอมทีไรนะครับ ก็ไม่ต่ำกว่าพันนะครับผม เงินที่เสียไปนะครับ ก็เสียถือว่า ถ้าพันหนึ่งก็คือว่าเสียน้อยแล้วนะครับผม นี่ก็คือเสียน้อยที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับ คือเราเห็นของอะไรก็มันน่าซื้อไปหมดนะครับผม โดยเฉพาะพวกไฟโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ย มันลดต้นทุนของไฟที่บ้านได้เยอะจริงๆนะครับทุกคน เพราะว่าตัวผมเองนะครับก็ใช้นะครับอยู่ที่บ้าน ตอนนี้นะครับที่ตลาดช่องจอมนะครับ ก็ ถือว่ากำลัง เป็นที่นิยมของคนไทยและก็ คนต่างๆนะครับที่มานะครับ ส่วนมากก็จะมาเที่ยวกันเยอะ นี่นะครับ อุปกรณ์นำเข้าจะเป็นเครื่องมือนะครับ เครื่องมือทำงานต่างๆนะครับ มีครบทุกอย่างเลยครับ อยู่ที่ช่องจอม แต่ว่าคุณภาพเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ ทุกคน เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่เคยซื้อมาใช้นะครับผม แต่ว่าก็เคยซื้อไปให้พ่อใช้นะครับ แต่ตัวเองก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็เลยไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ถุงเท้านักเรียนนะครับ วันนี้ก็จะแวะมาดูถุงเท้านักเรียนไปให้น้องชายกับน้องสาวด้วยนะครับ เพราะว่าบอกว่าอยากได้ต้องต้องซื้อเป็นโหลไปเลยนะครับ ทุกคน เสื้อผ้ากีฬาคือเยอะมากๆ แล้วก็ราคาก็ถูกด้วยนะครับ บางที ชุดหนึ่งก็ ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท ร้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าแพงกว่านั้นก็อย่าซื้อนะครับทุกคน แนะนำว่าอย่าซื้อ ถ้าแพงกว่านั้น ถ้าถ้าจะซื้อแพงขนาดนั้นก็ซื้อของที่มันมียี่ห้อไปเลยนะครับ แถวบ้านเราไปเลย นี่นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นโคมไฟ เป็นส่วนมากจะเป็นของพวกนี้นะครับ โคมไฟโซล่าเซลล์เสื้อผ้านะครับผม และตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ เดินเข้าไปดูตรงนี้นะครับ แต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นตลาดนะครับ ทุกคน แต่ว่าณตอนนี้นะครับก็คือทางช่องจอมเขากำลังปรับปรุง ตลาดใหม่นะครับ ให้เป็นตลาดที่เนี่ยครับเป็นอาคารเป็น อาคารแบบนี้ครับ เป็น ห้องแถวนะครับผมเพื่อที่จะ เวลาเราซื้อของเราก็เดินซื้อในห้องแถวได้นะครับ เวลาฝนตกก็จะไม่เปียกนะครับผม ต่อไปนะครับ แถวนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ทุกคนจะเป็นห้องแถว จะไม่ใช่เพิงแบบนี้แล้ว จะเป็นห้องแถวเป็นอาคารเหมือนเหมือนโรงเกลือครับ ตลาดโรงเกลือ เนี่ยครับ อุปกรณ์ของใช้ก็คือเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคน เหมาะกับที่จะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ มาเที่ยวมาช็อปนะครับผม แต่ก็ถ้าพามาก็แนะนำนะครับ ต้องติดเงินมาด้วยนะครับ เพราะแน่นอนนะครับ ผู้สูงอายุบ้านเราเนาะ คนแก่บ้านเราพ่อแม่หรือตายายอะไรเงี้ย เวลาเขาไม่เห็นน่ะ เขาจะอยากได้พวก กระติบข้าวเหนียว พวกกระบุง พวก อะไร พวกอ่ะ อุปกรณ์ของใช้ทั่วไปอะครับ ที่แบบใช้ในบ้านเนี่ย พวกตะกร้า พวกอะไรอย่างเงี้ย ถ้วยพวกจานอย่างเงี้ย จะซื้อเยอะมาก เท่าที่เห็นก็คือ อ่าเขาจะมาซื้อแบบนี้กันเยอะมากๆเลยนะครับผม เมื่อกี้ครับกางเกงสามตัวร้อย อ่าช่วงนี้จะเป็นพวกเปลพวก อ่าที่นอนต่างๆนะครับ เสื้อผ้าเด็กหรือของใช้ต่างๆ ก็ยังมีเยอะเหมือนเดิมนะครับทุกคน แต่ว่า ช่วงนี้มันจะดูโล่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเขากำลังสร้างตึกเนาะ บางร้านก็ปิดชั่วคราวนะครับ รอตึกเสร็จ นี่นะครับ ของขายคือเยอะมากๆเลยนะครับ ที่เราเห็นแบบนี้นะครับ ทุกคนก็คืออันนี้คือพวกที่อยู่ชั้นล่างนะครับ เขาย้ายมานะครับ ตรงที่ว่าเขาเขาทุบทำใหม่อะครับ ทุกคน เขาก็เลยจำเป็นต้องมาเปิดขายอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ถ้า ตึกอาคารตรงนั้นนะครับ เป็นห้องแถวเสร็จเขาก็จะไปอยู่ในห้องแถวของเขานะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นขายของสดนะครับ ก็มีขายของสดด้วยก็มีมันเนี่ยคืออันดับหนึ่งเอ้ยมาป่ามะม่วงอันดับหนึ่งเลย แล้วก็มันต่างๆ เห็ดขอน เห็ดอ่าแล้วก็ผักหวานอะไรประมาณนี้ครับ ช่วงนี้กำลังจะเป็นแบบช่วงนี้เลย ของคือขายเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคนก็ปกตินะครับของตลาดช่องจอม ก็อยากจะชักชวนนะครับ ก็มามาดูกันได้นะครับ สินค้าเหล่านี้นะครับก็ ส่งมาจากประเทศจีนนะครับ เขารับมาจากประเทศจีนนะครับ ทุกคนก็มีทั้ง ของมีคุณภาพแล้วก็ไม่มีคุณภาพนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับผม ก็คือตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ นี่นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นหม้อเป็นซึ้งเป็นถ้วยเป็นจานนะครับ ก็จะเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคน เสื้อผ้าเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่ นักท่องเที่ยวหรือคนที่มาเที่ยวซื้อของนะครับ ที่ชอบมากๆ ราคาเขาก็จะถูกกว่าท้องตลาด แต่บางชิ้นบางอย่างก็แพงกว่าท้องตลาดบ้านเรานะครับผม ก็ เลือกดูดีๆนะครับ เดินดูสักรอบสองรอบก่อนก่อนตัดสินใจนะครับ เพราะว่า บางทีเราเห็นร้านนี้ดีแล้วไปอีกร้านหนึ่งอาจจะดีกว่านี้แล้วก็ถูกกว่านี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ เครื่องไฟต่างๆนะครับผม เอาไปติดห้องนอนติดอะไร อันนี้นะครับมาดูกระเป๋านะครับผมนี่ ร้านก็เป็นร้านเล็กๆนะครับผม แต่แม่ค้าใจดีมาก นี่นะครับ ก็ผมซื้อกระเป๋าเดินทางนะครับ นี่ใบนี้ที่เขากำลังใส่ถุงอยู่สีดำๆเนี่ยครับผม ก็ซื้อกระเป๋าเดินทาง ก็ราคาพันกว่าบาทนะครับ ทุกคนก็ถือว่าโอเค อยู่ในราคามาตรฐานนะครับผม เพราะว่าใบใหญ่มาก แต่นี่นะครับผมก็จะเดินออกไปบริเวณด้านนอกนะครับ เพื่อที่จะพาทุกคนไปดูนะครับ เครื่องไม้อย่างนี้ก็เยอะเลยนะครับ ทุกคน พวกแบบภาพพุทธรูปแกะสลักจากไม้ต่างๆ แล้วก็เนี่ยครับกระปุกออมสินหรืออะไรต่างๆนะครับผม ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ในโซนของเครื่องไม้ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ ทุกคน นี่นะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับ ก็ราคาก็หลักหมื่นนะครับ ทุกคน แต่ว่าก็สวยแล้วก็ทนนะครับ อันนี้แม่ค้าเห็นถือกระเป๋ามาก็เลยว่านั่งพักก่อนได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับผมก็เป็นเพิงเล็กๆ แต่เขาก็ขายได้นะครับ ตอนที่ผมเดินมาเขากำลังขายได้เลยแบบกำลังแบบว่า ได้หลายบาทนะครับผม นี่นะครับ แถวนี้แต่ก่อนก็เป็นร้านค้าหมดนะครับ ทุกคนแต่ว่าเขารื้อทำใหม่นะครับ แล้วก็จะทำเป็นตึกเป็นห้องแถวแบบนี้นะครับ ที่เห็นข้างหน้านี่เลยนะครับผม เขาจะทำแบบนี้ใหม่เลยนะครับ ก็จะทำทุกที่นะครับ แต่ว่าไล่ทำทีละน้อยทีละน้อยไปนะครับ ทุกคน เพราะว่าจะทำบุ้มเลยทีเดียวก็ไม่ได้นะครับ เพราะแม่ค้าต้องขายของ ก็ย้ำนะครับ ทุกคนถ้าจะมาเที่ยวตลาดช่องจอมนะครับ ให้มาช่วงเช้านะครับ ทุกคนยิ่งเช้ายิ่งดีนะครับ เพราะว่าแม่ค้าเขาจะเปิดร้านใหม่ๆนะครับ ก็ เวลาที่เราต่อรองสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะลดราคาให้เรา เพราะว่าเขาจะเชื่อว่า ถ้าตอนเช้าขายไม่ได้แล้วลูกค้าคนแรกช่วงแรกเนี่ย ถ้าขายไม่ได้เขาจะไม่ขายไม่ได้ทั้งวันนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมาต่อราคาจนน่าเกลียดนะครับ ถ้าต่อราคาจนน่าเกลียดยังไงเขาก็ไม่ขายให้นะครับทุกคน นี่นะครับผม บรรยากาศตลาดที่ช่องจอมนะครับ ก็ของก็มีขายเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ดูแบบว่าโล่งไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกนะครับ ว่าเขากำลังขยายร้านทำร้านใหม่นะครับผม แต่หลังจากนี้นะครับ รับรองว่าจะสวยแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะครับ ทุกคน ก็น่ามาเที่ยวน่ามาชมกันมากนะครับ เพราะว่าสินค้าที่นี่ก็เยอะนะครับผม เยอะจริงๆ สากกระเบือยันเรือรบเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ ผมราคาสินค้าก็บางชิ้นบางอย่างนะครับ ก็ถูกกว่ามาตรฐานนะครับ ส่วนบางชิ้นก็แพงกว่ามาตรฐานนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆอีกต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ